บางคนไม่มีสตังค์นะมาติดก่อนเดี๋ยวสิ้นเดือนเงินออกอันนี้เราก็จะเลือกลูกค้าซึ่งว่าเขาพอจะมีกำลังให้เราแต่ว่าไม่ใช่มากจนเกินไปนักนะคือว่าพอประมาณอย่างเงี้ยเป็นห้างอะไรเงี้ยเขาไม่สามารถที่จะมาติดได้คือลักษณะว่าถ้อยทีถ้อยอาศัยกันอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ชื่อร้านไพรัชครับผมชื่ออับดุลมายิดครับแต่ว่าด้วยกับที่ว่าที่นี่คนใต้สมัยก่อนเขาอยู่กันเยอะเขาจะเรียกผมเบยิเบยิคือบางยิดนั่นแหละคือคำเดียวกัน
มีแต่คนบอกว่าร้านนี้เป็นร้านตำนาน
ร้านนี้เปิดมาประมาณห้าสิบปีได้นะผมแต่งงานประมาณสามสิบมีลูกแล้วพ่อตาผมเสียชีวิตประมาณห้าสิบกว่าปีแล้วแล้วก็เขาท่านก็เสียชีวิตแล้วผมก็รักษาต่อเนื่องมาเลยหลักๆคือร้านน้ำชาด้วยกับสิ่งที่มีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นเนี่ยคือเราต้องการให้อยู่รอดอ่ะก็ต้องเปิดร้านขายของชำด้วยในขณะเดียวกันก็ร้านธงฟ้าด้วยเพื่อจะมีสินค้าหลากหลายอย่างเดียวกันแล้วก็น้ำชาเราก็ไม่ทิ้ง
ได้ไหมว่าตอนนั้นนี่รุ่นป่าบางขายเขาขายกันแก้วเท่าไหร่เนี่ย
แก้วละห้าบาทหกบาท
มีเมนูชาอะไรบ้างฮะเนี่ย
ก็ปกติก็มีชาร้อนที่กินกันอยู่ประจำอยู่คือชาร้อนชาเย็นกาแฟร้อนกาแฟโบราณเน็ตกาแฟร้อนนมเย็นโซดาน้ำแดงอะไรมีก็หลากหลายที่นี่เป็นเขตจอมทองเป็นมัสยิดหลังแรกที่ว่าทางใต้เคยมามามาจะละหมาดที่นี่
ร้านนี้เปิดไปกี่โมงครับบาง
ตอนนี้ก็ประมาณหกโมงสิบห้านาทีเพราะผมจะทำธุรกิจในบ้านละหมาดซุบฮ์อ่านกุรอานนิดหน่อยแล้วก็ถึงจะมาเปิดร้านได้แล้วก็ปิดก็ประมาณสามทุ่ม
มีวันหยุดไหมครับ
ส่วนใหญ่จะไม่หยุดนะ